สวัสดีครับฮะพบกับเรานะครับ เอ็ม อาร์ Studio อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาอ่า พูดถึงนะครับไอตัว อ่า ฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ของตัวยี่ห้อนี้นะครับ นะฮะยี่ห้อนี้นะเห็นไหม อ่า NiSi นะฮะตัวนี้ตัวนี้เนี่ยถือว่าราคาเนี่ยไม่แพงนะฮะราคาไม่แพง นะครับนะฮะขนาดห้าสิบแปดมม นะฮะซึ่งจะเอามาใส่กับ ตัวเลนส์ที่เป็น แปดสิบห้านะครับ ตัวเลนส์แปดสิบห้านะฮะตัวนี้นะฮะ นะฮะตัวนี้ นะแปดสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ของ Sony นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ฟิลเตอร์นะครับเป็น ยู วี นะ ยู วี นะครับแล้วก็เป็นการป้องกันหน้าเลนส์ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเนี่ยเนี่ยอันนี้คือไม่มีนะ เคยเคยแบบว่าเกือบแล้วเหมือนกันคือถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเวลาเราแขวน กล้องไว้เนี่ยถ้าเกิดมันมีอะไรมาเข้ามากระแทกเนี่ยมันจะมากระแทกตรง หน้าเลนส์ตรงนี้นะทีนี้ก็จะงานเข้าเลยนะหนึ่งอาจจะแตก อาจจะเป็นรอยนะฮะเวลาเราถ่ายรูปมามันก็จะมีรอย นะซึ่งเราก็ซื้อตัวนี้มาเพื่อที่จะ เป็นตัวป้องกันตัวหนึ่งนะครับนะป้องกันตัวหนึ่งด้วยนะฮะ ก็ตัวนี้น่าจะ อ่าราคาไม่แพงนะครับ ซึ่งเราก็สั่งจาก Lazada นะครับ เดี๋ยวจะมาดูราคาแป๊บหนึ่ง ก็ราคาอยู่ที่สี่ร้อยกว่าบาทนะครับนะสี่ร้อย สามร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับนะรวมส่งด้วยนะฮะ นะประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า สามร้อยกว่าบาทนะครับรวมส่งด้วยอะไรด้วยนะฮะเห็นไหมครับ ก็ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาใส่กันนะนะ โอเค ทำการแกะนะครับจะแกะออกมา คือถูกกว่านี้ก็มีนะครับผมว่านะฮะถูกกว่านี้ก็มีนะครับแต่ว่า เรื่องของอ่า ตัวกระจกตัวอะไรเงี้ยครับมันก็จะเกรดคนละเกรดกันครับ นะตัวนี้ชิ้นแก้วเนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะเห็นไหมใส เลยนะครับนะ แล้วก็เวลามือมันโดนเห็นไหม เนี่ย มันจะไม่มีลายนิ้วมือนะครับลายนิ้วมือเกิดเนี่ยไม่มีลายนิ้วมือเลยนะเนี่ย แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยบางมาก นะฮะ โอเค เวลาใส่เนี่ยเราก็ เลียนออกมานะครับแล้วก็หมุนใส่ได้เลย นี่นะครับ เห็นไหมครับ อ่า ก็จะนะฮะใส่มาละตามนี้ นะก็ เป็นการป้องกัน นะพวกฝุ่นพวกอะไรเข้าไปหน้าเลนส์ด้วยนะฮะนะครับ คือถ้าเราเช็ดก็เช็ดบนนี้เลยนะฮะจะได้ไม่ต้องไปเช็ด ตรงหน้าเลนส์นะครับ โอเค ก็ วันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับนะฮะก็มารีวิวให้ฟังนะครับ ก็คือ ถือว่าคุณภาพโอเคนะครับ ตัวนี้ราคากลางๆนะราคากลางๆไม่แพงมากนะครับนะ ก็ถือว่าเล่นก็ถือว่า จับได้นะครับ จับได้มีถูกกว่านี้นะครับ แต่ว่า อ่า <coughs> ถ้าถูกเกินไปเนี่ย บางทีไอไอตัวชิ้น ชิ้นกระจกเนี่ย ชิ้นกระจกที่มันทำมาเนี่ย มันก็จะอาจจะไปลดทอนนะความคมชัดหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง นะมันก็เหมือนเราใส่แว่นนะครับ ถ้าแว่นเราไม่ดีมันก็มัวอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ลองดูนะครับนะฮะสำหรับตัวนี้ก็ นะ แนะนำนะแนะนำลองลองซื้อใช้ดูนะครับ ใน Lazada มีมีขายนะครับ Lazada Shopee มีขายหมดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะฮะเพราะว่าเราก็ใช้กับ เลนส์เกือบทุกตัวนะครับนะซึ่ง <coughs> ซึ่งตัวนี้มันไม่มีเพราะเราเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ตัว ยังโนนะครับนะฮะตัวนี้ แปดสิบห้า นะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ถือว่าตัวเนี้ย <coughs> ก็โอเคเลยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่นะครับ กับคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะเอามาอะไรมาให้รีวิวอีกนะครับนะฮะสำหรับนะฮะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนะฮะเจอกันใหม่นะฮะคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ